หยุดรุกรุกรุก รุกทั้งเรื่องกัญชานะครับที่จะยกเลิก ส่งให้ปปส.เพื่อทำการยกเลิก กลับมาเป็นยาเสพติดประเภทห้าต่อไปนั่นหมายความว่าใครขายกัญชาทั่วไปตอนนี้ก็เจ๊งกันหมดนะครับประการต่อไปก็เป็น เรื่องของ ให้เสด็จพี่ไปร้องที่ ดี เอส ไอ นะครับตอนนี้ถึงขั้นอดอาหารประท้วงกันแล้วนะครับจับตามองให้ดีนะฮะพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทย ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยกำลังขัดแย้งกันอย่างหนัก ทั้งทางตรงและทางอ้อมนั่นหมายความว่าหายนะใกล้เข้ามาทุกที สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของกัญชานะครับตอนนี้ไปไปมามาอนุทินก็ไม่ยอมโหวตโนไม่ยอมนะฮะจะให้กัญชากลายเป็นยาเสพติด นะฮะมีม็อบชุมนุมประท้วงด้วย
แต่ว่าทั้งเหล้าและบุหรี่เนี่ยซึ่งเป็นยาเสพติดเนี่ยตามกฎหมายกลับไม่ใช่ยาเสพติด แล้วจำหน่ายได้แม้แต่ในร้านสะดวกซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นทำไมกัญชาซึ่งไม่ได้มีโทษแบบนั้นนะครับและมีประโยชน์เยอะแยะเนี่ย เหตุผลอะไรต้องเข้ายาเสพติด ถ้าคุณคิดว่าคนไปสันทนาการกันนะครับอาจจะมีโทษแต่ว่าพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันมีโทษมากกว่าเหล้าหรือบุหรี่เนี่ยอย่างมากที่สุดก็มีพรบมาควบคุมซะ คุณห่วงเยาวชนก็ไม่เยาวชน
เสนอกฎหมายเข้าไปผ่านวาระแรกแล้ว การผ่านวาระแรกก็คือการรับหลักการ แต่ก็หลังจากนั้นก็ไม่ผ่านวาระสองซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการเมือง ไม่ใช่เรื่องของเหตุของผล เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เราก็ต้องยืนยัน เจตนารมณ์ต่อไป มันพิสูจน์ได้ทางทางวิทยาศาสตร์นะครับ เอาใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกมากำหนดนโยบายต่างๆ เหล่านี้ มันก็ต้องมีข้อมูลที่จะจะจะมาสนับสนุน อันนี้ไม่กังวลครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของทาง กระทรวงสาธารณสุข ทางคณะกรรมการปปสคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดแต่ในส่วนนั้นนะก็มีพวกผม ที่วันนี้ย้ายมาอยู่มหาดไทยแล้วก็เป็นคณะกรรมการด้วย มีกระทรวงศึกษาธิการมีอะไรต่างๆแล้วก็เข้าไปแล้วก็ให้ให้ข้อมูลเท่าที่เรามีเพื่อให้เพื่อให้คณะกรรมการทั้งหลายได้รับทราบส่วนมติจะออกมายังไงงั้นยังยังไงนั้นมันมันก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับ ก็พรรคภูมิใจไทยใน ในขณะที่ ประชาชนให้ความไว้ไว้วางใจในเรื่องนี้ แล้วก็ได้เข้าไปกำกับ
ม็อบที่มาชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลไม่ต้องบอกก็รู้ฮะได้รับการสนับสนุนจากพรรคภูมิใจไทยนะตำรวจก็ไปแจ้งนะบอกว่าห้ามชุมนุมบริเวณทำเนียบรัฐบาล ไม่พอใจ นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมก็ถึงขั้นยกระดับประกาศอดอาหารประท้วงนะครับทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองโดยตรง เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะเพราะภูมิใจไทย นะโดยเฉพาะอนุทิน พยายามไม่สนับสนุนดิจิทัลวอลเล็ตนะครับบอกว่าจะต้องถูกกฎหมาย นะจะต้องถูกรัฐธรรมนูญสำหรับดิจิทัลวอลเล็ต โดนบีบโดยการจะยกเลิกนะครับพอมีข่าวว่าอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็บีบอนุทินหน้าเขียวเลยนะฮะ ไปยื่น ดี เอส ไอ เอาผิดกระทรวงสาธารณสุข เงินนับพันล้านบาทก่อนหน้านั้น นะครับในสมัยพลเอกประยุทธ์ที่อนุทินเป็นรัฐมนตรีนะจะให้ ดี เอส ไอ สอบเอาผิดโดยใครไปยื่นเสด็จพี่ของพรรคเพื่อไทยเป็นคนไปยื่นเห็นไหมชัดเจนมากขึ้นนะ คราวนี้อนุทินไม่ยอม อนุทินไม่ยอมเลยฮะ นะซ้ายซ้ายขวาขวาก็ไม่ยอมไม่ยอมที่จะอะไรไม่ยอมที่จะให้กัญชาเป็นยาเสพติด แต่ถ้ายอมกัญชาเป็นยาเสพติดบอกเขามาบริหารเมื่อไหร่เขาก็จะเอากัญชากลับมาเป็น ยารักษาโรคเหมือนเดิม นะครับซึ่งความเสียหายตอนนี้เกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นแน่นอนแต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเป็นเรื่องของการเมืองนะฮะ <coughs> มาฟังให้ดีนะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเมือง เป็นความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทย กับพรรคภูมิใจไทย ที่แย่งอะไรแย่งกันเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแย่งกันมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง อนุทินถึงแม้ว่าจะใส่เกียร์ถอยบอกว่าอ้าวไม่เป็นนายกรัฐมนตรีนะขอให้อุ้งอิง แต่ปรากฏว่าเพื่อไทยก็มาหยุดรุกรุกรุก รุกทั้งเรื่องกัญชานะครับที่จะยกเลิก ส่งให้ปปสเพื่อทำการยกเลิก กลับมาเป็นยาเสพติดประเภทห้าต่อไปนั่นหมายความว่าใครขายกัญชาทั่วไปตอนนี้ก็เจ๊งกันหมดนะครับประการต่อไปก็เป็น เรื่องของ ให้เสด็จพี่ไปร้องที่ ดี เอส ไอ นะครับตอนนี้ถึงขั้นอดอาหารประท้วงกันแล้วนะครับจับตามองให้ดีนะฮะพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทย ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยกำลังขัดแย้งกันอย่างหนัก ทั้งทางตรงและทางอ้อมนั่นหมายความว่าหายนะใกล้เข้ามาทุกที ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทย ภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน